สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter เรามาตามดูช้างป่ากันต่อนะครับ ตอนนี้ ย่าทวดกำลังพาหลานๆเดินลัดทุ่ง เข้าไปสู่แนวป่านะครับ ช้างป่ารวมโขงกันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งมีมากกว่า 60 ตัว สิ่งที่เราสนใจคือว่า จุดที่ช้างป่าข้ามถนน ตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เขาข้ามเป็นประจำเมื่อช้างป่ามาบริเวณนี้ เหมือนเป็นเส้นทางเดิน ที่เขาเลือกเดินแล้ว เคยดูสารคดีเขาบอกว่าช้างป่า จะจดจำเส้นทางที่เขาเดินตั้งแต่บรรพบุรุษ โดยจะมี ช้างพังที่เป็นแม่โขง เป็นผู้นำทางนะครับ เขาจะจดจำไว้ในสมองเพื่อไปสู่ เส้นทางที่เขา เคยเดินเป็นประจำ ช้างป่าเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ เป็นเหมือน ทางหลวงแห่งป่า เขาเดินไปที่ไหนก็จะเป็นช่องทางเดิน ที่ทั้งคนและสัตว์เมื่อเดินป่าก็ต้องใช้เส้นทางของช้างที่สร้างไว้นี่นะครับ โขงช้างที่เราถ่ายวันนี้ เรานับได้ประมาณ 12 ตัวนะครับ มีทั้งลูกเล็กเด็กแดง ที่น่าสนใจคือจ่าโขงซึ่งเป็นคุณย่านะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาของคุณย่าเขาชัดๆนะครับ คุณย่าตัวนี้น่าจะอายุมากแล้วนะครับ ดูลักษณะเขาดู เหมือนจะแก่มากแล้วครับ อาจจะไม่ใช่ย่าธรรมดาและอาจจะเป็นย่าทวดแล้วด้วยนะครับ แล้วดูครับ ตอนนี้เรามีต้นไม้บังอยู่นะฮะ เราอยู่ไกลๆพยายามซูมให้ดูชัดๆนะครับ นี่ฮะกำลังออกมาแล้วครับ ย่าทวดเขาจะเป็นคนนำทางนะครับ เห็นไหมครับ ช้างโขงนี้ เขาจะไปรวมกลุ่มกับอีกโขงอื่นๆนะครับ เขาแยกโขงย่อยประมาณ 5 ตัวถึง 10 ตัวประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ นี่คือแม่ย่าออกมาแล้วครับ ดูลักษณะก็ อาการแล้วก็น่าจะอายุมาก ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เขาเดินบนเนินนะครับ เวลาเราถ่ายภาพแหงนขึ้นไปจึงได้มุมที่ ถือว่าสวยมากทีเดียวนะครับ ดูกลุ่มลูกๆเขากำลังตามมา มีนักท่องเที่ยวบอกว่านับได้ 12 ตัวนะครับ ส่วนเราคนถ่ายไม่มีเวลานับนะครับ แล้วก็นับไม่ค่อยได้ด้วยฮะตาลาย เขาจะเดินซ้อนตัวกันเข้ามานะ เขาจะให้ตัวเล็กๆอยู่ตรงกลางเพื่อความปลอดภัย ตัวใหญ่ๆจะเป็นกาดบังไว้ให้นะครับ การเดินลัดทุ่งของเขาสวยงามมากทีเดียวฮะ ตอนนี้ โพเพแล้วนะครับ ใกล้จะมืด เราถ่ายย้อนแสงขึ้นไปยังทุ่ง เขาเดินไปทางทิศตะวันตกนะครับ เราจึงได้ภาพแบบเงามืดลักษณะแบบนี้ฮะ ทำให้มีความสวยงามไปอีกแบบ เขาจะเข้าไปแนวป่าด้านในนะฮะ นี่ฮะ เราชอบภาพมุมนี้มากฮะ มุมนี้จะ มองดูสวยงามมากฮะ เขาขึ้นเนินเขาลงไปที่ชายป่า หวังว่าคุณย่าจะพาลูกๆปลอดภัย และให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับ แล้วเราจะนำเสนอทุกท่านใน คลิปต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้ช้างป่ารวมโขง เรามีสต็อกไว้พอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ